พักใจด้วยธรรม คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะรู้อยู่แล้วว่าการที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็คือการที่เราได้มาพักผ่อนทางจิตใจ โดยเฉพาะคนในยุคปัจจุบันเนี่ยในสังคมปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่ขาดกันมากและต้องการกันมากที่สุดก็คือความสงบทางจิตใจ หลายคนในปัจจุบันเนี่ย เราเข้าวัด ทำบุญ ฟังธรรมเพื่ออะไร ก็เพื่อความสงบทางจิตใจ เพื่อความสุขทางจิตใจ เพื่อความสบายใจ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ ต้องการความสบายใจ พักผ่อนทางจิตใจ ก็ไปเที่ยวดูหนังฟังเพลง เปลี่ยนบรรยากาศออกนอกสถานที่ นี่ก็คือเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้จิตใจเกิดความสบาย ให้จิตใจเกิดความรีแลกซ์ขึ้นได้ การพักผ่อนทางจิตใจจึงมีสองทาง คือพักผ่อนแบบทางโลก พักผ่อนด้วยทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส กับพักผ่อนจิตใจด้วยธรรมะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า การพักผ่อนจิตใจด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราไม่ต้องใช้เงิน เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร เราแค่ใช้กายใจของเรา ใช้สติ ใช้ความเพียร ใช้ความอดทน ทุกวันนี้ที่จิตใจมันเหนื่อยล้า มันหมดกำลัง หมดเรี่ยวแรง มันมีแต่ความท้อแท้ มันมีแต่ความสิ้นหวัง บางที เราเพียงแค่ต้องการความสงบทางจิตใจเท่านั้น คนที่คิดอะไรไม่ออก มีปัญหาแล้วมันคิดไม่ตก มันแก้ไม่ได้ เพราะว่าบางที จิตมันไม่มีสมรรถภาพ ที่จะสามารถคิดแก้ปัญหาได้แล้ว เพราะว่าจิตมันถูกใช้มาตลอดเวลา มันไม่เคยได้พักเลย เหมือนกับคนน่ะ เหมือนกับเราหรือใครก็ตาม ถ้าได้ทำงานทั้งวันไม่เคยได้พักเลยเนี่ย ถามว่าจะมีเรี่ยวแรงไปทำงานอย่างอื่นไหม แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกัน วัวควายพวกนี้ ถ้าใช้งานเขาทั้งวันเนี่ย ถามว่าเขาจะมีแรงวิ่งมีแรงทำงานอย่างอื่นต่อไหม จิตใจของเราเนี่ย เราใช้เขาคิดทั้งวัน คิดไปนู่นคิดไปนี่ คิดด้วยความโลภ คิดด้วยความโกรธ คิดด้วยความหลง คิดด้วยความอิจฉา ใช้เขาทั้งวันทั้งคืน ไม่หยุดแม้กระทั่งเวลานอนก็ยังใช้เขา มันก็เลยหมดสมรรถภาพ มันก็เลยเหนื่อย เลยไม่มีแรงที่จะคิดต่อ มันจับหลักจับประเด็นจับแก่นสารสาระในความคิดนั้นไม่ได้ ฉะนั้นวิธีง่ายๆ ที่เราจะปลุก energy ขึ้นมาหรือว่า ชาร์จแบตทางจิตใจก็คือทำจิตใจให้มันสงบซะ ให้มันอยู่กับอารมณ์เดียว ให้มันนิ่ง คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ มีวิธี สงบด้วยกับการอยู่กับลมหายใจ มีสติรู้ลมหายใจเข้าออก หรือว่าเราจะใช้ทำใจให้สงบด้วยการพิจารณาธรรมะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ เกิดปัญญามองเห็นสัจธรรมความเป็นจริง ของร่างกายของจิตใจของสรรพสิ่งก็ได้ เราลองมาทำความสงบ ทางจิตใจ เพื่อที่จะให้ จิตใจมันเกิดกำลังมันได้ชาร์จแบต พระพุทธเจ้าเนี่ย จะตรัสรู้ธรรมได้เนี่ย เพราะเริ่มต้นจากการทำใจให้สงบก่อน เมื่อทำใจให้สงบแล้วเดี๋ยวปัญญามันจะเกิดขึ้น ถ้าใจมันยังไม่สงบเนี่ย มันยังไม่สงบจากอารมณ์ความคิดต่างๆมันไม่สงบจากกิเลสจากความ โลภโกรธหลงคือจิตใจมันมีกิเลสเครื่องเศร้าหมองปกคลุมจิตใจอยู่ มันไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นสัจธรรมความเป็นจริง มองไม่เห็นปัญหาก็คือมองไม่เห็นทุกข์นะ ถ้าเกิดชีวิตเรากำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ยอย่างแรกที่จะต้องทำเลยก็คือ ลองพักผ่อนจิตใจทำใจให้มันสงบทำใจให้มันเย็น ทำใจให้มัน นิ่งก่อน พอใจมันนิ่งมันสงบมันเย็น แล้วก็ลองคิดพิจารณาทบทวนปัญหา คือ เวลาที่เราจะคิด พิจารณาอะไรจะแก้ปัญหาอะไร ให้คิดตอนที่ใจมันสงบ ใจมันนิ่งแล้วพิจารณาโฟกัสปัญหานั้นไปเป็น ลำดับลำดับแล้วมันก็จะเห็นตามความเป็นจริงของปัญหานั้นๆได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถ วางใจทำใจให้มันสงบ ทำใจให้มัน เป็นกลางถ้าพูดเป็นภาษาธรรมะคือเป็นกลางให้มันไม่ขุ่นมัว ให้มันไม่เอียงไปในทางโลภโกรธหลงให้มันไม่เอียงไปในอคตินะ แล้วเราคิดแก้ปัญหาเนี่ย มันจะมองเห็นความเป็นจริงของสรรพสิ่งเลย แต่ถ้าเกิดใจเรายังไม่สงบเรายังคิดด้วย โลภโกรธหลงเรายังคิดด้วยอคติเรายังคิดด้วยจิตที่อิจฉาริษยา เราก็จะเห็นในมุมที่ เป็นเรื่องของกิเลส คนที่คิดด้วยความอิจฉาริษยา ก็จะมองเห็นในมุมของความ อิจฉาริษยาที่มันปรุงแต่งใจไป ให้มองคนอื่นเขา ไม่ดีคิดไม่ดีกับคนอื่น แต่ถ้าเกิดเราคิดด้วยใจที่สงบคิดด้วยใจที่มันมีสภาพที่ผ่องใส ความคิดของเรามันก็จะชัดเจนในประเด็นนั้นๆก็ทำให้เกิดปัญญาได้ ทำให้เราสามารถหาทางออกได้ ฉะนั้นการพักผ่อนทางจิตใจ ในพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้า อาตมาจะสรุปเนี่ยก็คือมันมีอยู่2แบบ คือการพักผ่อนจิตใจที่ทำให้ใจนั้นสงบนิ่ง คือหยุดคิดก่อนทำให้จิตมันสงบก่อน อย่างที่2ก็คือการพักผ่อนจิตใจด้วยการที่เรา มาพิจารณา ธรรมะ ให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง ของสิ่งต่างๆ แต่ก่อนที่เราจะพิจารณาธรรมเนี่ย มันก็ต้องทำให้ใจสงบก่อน แล้วก็มาพิจารณาธรรม อย่างเช่นพิจารณาร่างกายให้เป็นของไม่งาม เป็นของปฏิกูล เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่ประชุม กันขึ้นมา เป็นร่างกาย มีความไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความดับไป ตั้งอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา เพราะว่าบังคับบัญชา ตามใจตนไม่ได้ เนี่ยก็เป็นการพิจารณาเพื่อให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงของร่างกายที่เรายัง หลงไหลว่าเป็นของงาม เป็นของที่น่ายึดมั่น ว่าเป็นตัวเราของเรา เมื่อมาพิจารณาตรงนี้จิตใจมันก็จะเกิด เห็นความเป็นจริง การที่ เราได้มาพักผ่อนจิตใจในทางธรรมะเนี่ย มันก็จะได้2ต่อ ต่อที่1คือได้ความสงบทางจิตใจ ความนิ่งของจิตใจ ต่อที่2ก็คือได้ปัญญา คือได้มองเห็นความเป็นจริงของ สรรพสิ่ง ถ้าเรามีปัญหาแล้ว เราไม่ได้มองปัญหา ไม่ได้เห็นความจริงของปัญหา เราไม่มีทางที่จะสามารถแก้ปัญหาได้